มาทุกคนมา เต็มตัวนะฮะ ออกล่ากันดีกว่านะครับ บอกเลยนะฮะยินดีต้อนรับทุกคนนะเข้าสู่ The Walking นะ Zombie Chapter 2 นะฮะ เกมนี้เป็นอะไรที่สุดยอดละนะครับ ผมได้ลองเล่นดูแล้วเนื้อเรื่องตอนแรกผมอยากจะอัดไว้แต่มันอัดไม่ได้มันโดนไอ้โปรแกรมตัวเนี้ยนะครับ ไอ้วุ้นแปลภาษาของผมเนี่ยมันทำลายคลิปผมหมดเลยอะทุกคน นะครับ ที่มันทำลายคลิปไม่ใช่เพราะอะไรนะทุกคน คือแบบด้วยความที่แบบแป๊บนึงนะ มันเร็วไป ช้าหน่อย อ่ะฮะ ประมาณนี้แหละมั้งนะฮะความไวประมาณนี้พอไหมทุกคนพอแหละ นะครับ ตอนแรกผมทำ quest ของแฟรงค์นะใครที่ทำ quest ของแฟรงค์นะก็เสร็จแล้วก็จะไม่ขึ้นนะครับ ใครที่ทำเสร็จแล้วนะครับก็จะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับเอ๊ะขึ้นปะวะ เหมือนให้เราคุยนะครับผมนะฮะ ขอโทษทีฉันไม่ค่อยมีเวลานะครับไป กดออกมาหน่อยนะฮะ บางภารกิจต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ บอสนะครับ บอสนะฮะโอเคไปหาภารกิจจากเขาหน่อยดีกว่านะฮะ ไหนนายมีอะไรให้ฉันช่วยไหมนะฮะ ต้องการภารกิจจากเขานะครับ ไป ไหนดูดิเขามีงานอะไรให้เราทำกันบ้างนะ เราไม่ค่อยจะอ่านอะไรมากมายสักเท่าไหร่อุ้ยของฟรีเหรอทุกคน รีบเก็บสิครับรออะไรเคมสิครับ ได้ของฟรีได้ลายอเมริกาด้วยนะครับดูในกระเป๋าแป๊บนะครับ เอานี้ใส่นะครับ ใส่แทนกระทะแล้วกันทุกคนนะครับ ลายโคตรเท่นะครับ เพราะผมติดตรง reload เนี่ยแหละนะครับ ติดตรง reload นะไม่น่าติดนะติดแค่ reload นะครับ อันนี้อัพอะไรอ่ะอ๋ออัพ reload เหมือนกันเป็น2วินะครับ ผมขออนุญาตเอาโปรแกรมของผมออกนิดนึงแล้วกันนะครับ ผมว่าผมอาจจะไม่ค่อยต้องใช้มันเท่าไหร่นะครับ กินไม่เล่นแบบยาวๆแล้วกันทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมชื่อข้างบนเป็นจอนชาวไร่นะตอนกำเนิดมานะครับ ตัวเกมจะให้เราเนี่ยนะครับตั้งชื่อของตัวเองนะครับว่าชื่ออะไรนะตอนกำเนิดนะเนื้อเรื่องก็จะเป็นแบบผู้หญิงท้องอะไรเงี้ยนะครับติดเชื้อซอมบี้นะครับ ให้ผมเข้าไปในส้วมเหรอ อ๋อเข้าไปสูบบุหรี่นะครับ ไม่ใช่สูบบุหรี่ดิ นอนคุกอะเนี่ย ขี้มันไม่ใช่นอนคุกทุกคนมันคือขี้นะครับ ให้ผมมาหาอะไรเนี่ย ให้ผมมาหานาฬิกาเนี่ย นี่ใครมันจะบ้ากินนาฬิกานะฮะแล้วทิ้งมันในส้วมมึงบ้าไปแล้ว จะอ้วกนะครับ ผมจะอ้วกอ่ะ นี่คือลุงขี้แล้วทิ้งนาฬิกาในห้องน้ำ บ้าหรือเปล่านะฮะ โอ้โห ขอบคุณมากวาซันนะครับ ไม่เป็นไรจะมีงานต้องทำโอ้โห ดูมันนะครับ ขี้แล้วให้เราไปหานาฬิกาเกินไปหรือเปล่านายฮะนายเกินไปหรือเปล่า โอเค โอเฮาไปที่นั่นนะครับผมเดินทางครับ เราจะได้บวก1ใบด้วยเหรอวะมีหมวกด้วยว่ะเฮ้ยแต่ผมว่าผมใส่หน้ากากกันแก๊สก็โอเคนะทุกคนแต่บอกเลยของในเกมนี้แพงมาก เมื่อกี้โฆษณาเข้าไป let's go นะครับ ยิงซอมบี้นะครับ หัวแตกกันทีเดียว ดูแสง อุ๊ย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 มาสาดตามาสาดตา อุ๊ยอุ๊ยใครอยู่ข้างหลัง หัวแตกกันเลยเดี๋ยวอยากลองใช้ปืนใหม่ว่ะทุกคนเป็นไง ต้องลองดูนะฮะดูฟังเสียงนะ โอ้โห damage เบามาก เสียงเหมือนไก่ออกไข่นะครับ มาก่อกองไฟฮะ ก่อกองไฟเรียบร้อยครับ เสร็จที่ทุกคน โคตรรัวนะครับ ถีบเข้าไปฮะ ถ้าเราพังตรงนี้เข้าไปอ่ะตรงไหนวะนี่เหรอ โอ้โห สบาย motherfucker นี่หัวแตกเรียบร้อย โหดแบบจัดๆเอาขยะไปทิ้งนะครับ แล้วแบบให้เรามากำจัดให้หมู่บ้านนี้แบบสามารถมาอยู่ได้อย่างเงี้ยเหรอ ขอบคุณครับอะไรเนี่ยรูปภาพ เราเจอของที่อยากได้แล้วเรียบร้อยครับ ไปที่หนึ่งก่อนไหมอยากไปที่หนึ่งก่อนอ่ะ ไปให้เรียบร้อยเลย ภารกิจได้เสร็จสิ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกโหเศษหนังเศษเหล็กเศษทองนะฮะเศษเงิน เรียบร้อยโอ้โห ยังไม่จบไปอีก75เหรียญเกมนี้มันโกงเราหรือเปล่าวะ ฮะผมถามจริง มีแต่เหรียญให้ drop แต่เหรียญ drop แต่เหรียญ หมั่นไส้ drop แต่เหรียญใช่ไหม นี่แม่สาวน้อยแต่งตัวเรียบร้อยเลยวันนี้ลืมใส่หมวกมาเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวแตก ฟุบฟับ ปัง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 หัวแตกครับข้างหลังเข้าเหรอเมื่อกี้ รู้สึกเห็นได้แวบๆตาทิพย์ครับมีตาทิพย์ ยิงโดนไหมวะ โอ้ช่างแม่งแล้วกันไปยิงมันใกล้ๆหน่อย นี่ครับซุ่มอยู่หลังไม้ครับหัวแตกครับเรียบร้อย บอกเลยนะใครยิงหัวซอมบี้นะจะได้ damage เพิ่มเป็น3เท่านะทุกคน เรียบร้อยครับเสร็จสิ้นครับ ไป อันนี้มีอะไรดีอ่ะให้เรามาตรงนี้อ่ะให้เรามาที่เต็นท์เหรอ โอ้โห ยิงหัวแตกครับเอาให้หัวแตกครับเรียบร้อย เข้าไปในบ้านเหรอ นิดนึงไหม โอ้โห damage เบามาก หัวแตกครับโดนหัวโดนหัว ผมรู้สึกว่ามีตัวอะไรอยู่ข้างหลังผมเปล่าวะ อยู่ในบ้านเหรอ อย่าหาทำนะฮะ เสียงซอมบี้หิวข้าวโอ้ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว เห็นแล้ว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 หัวแตกไป ผมคือเราต้องเคลียร์ก่อนนะครับ เฮ้ยเจอพวกข้าวนะครับสารอาหารแห้งของเรา นี่อุ้ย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 โจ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 ปืนลั่นทุกคนปืนลั่น โจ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 ปะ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 ทุกคน ลุ้นจนเยี่ยวเหนียวเลยนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับตรงนี้ครับ มาดิ ก็มาเลยครับพี่น้องครับหัวแตกเรียบร้อย ถังน้ำมันอีกเหรอ อ๋อปิดถังน้ำมันไว้ เรียบร้อยแล้วดีแล้วดีแล้วดี เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผม mission สำเร็จฮะ เฮ้ยผมอยากขึ้นไปดูบ้านหลังนี้มีอะไรวะผมอยากขึ้นไปดูอะ แล้วขอขึ้นไปสำรวจหน่อยได้ไหมนะครับ จึ๊บมีอะไรบ้างมีตู้เซฟเหรอเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้เลยของมีค่าไม่เหลือเลยเหรอเนี่ย โอ้จบแล้วนะครับ ผมก็นึกว่าจะเหลือของมีค่า โอเคเสร็จเรียบร้อยเฮ้ยผมอยากจะร้องไห้ฮะทุกคนโฆษณาเข้า แบบไม่น่าเข้าอ่ะ <laughs> โอ้ยกำลังทำ quest อยู่เลยโฆษณาเข้าเฉยขายของเก่งมาก เกมนี้แนะนำนะถ้าแบบไม่เปิดอินเทอร์เน็ตไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมไปลองทดสอบดูเลยเดี๋ยวคลิปหน้ามาบอกแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวภารกิจนายไว้ก่อนเราไปส่งภารกิจให้แกนั่นก่อนนะครับ นี่ลุงว่าไงภารกิจเสร็จแล้วโอเคป่ะนะครับ เสร็จได้50 XP พร้อมหมวกนะครับผม โอเคมีอะไรอีกไหมนะครับผมถ้าต้องการให้นายช่วยฉันนะครับผม อีกแล้วเหรออีกภารกิจหนึ่งแล้วกัน ไม่มีอะไรนะฮะ อีกแล้วขายของดูขายของนะครับดูขายของนะ level up นะครับ แหมเฮ้ยได้ปืนลูกซองได้ปืนลูกซองด้วย เราเลือก snipe นะครับเราสาย snipe เป็นหลักช่วงนี้ ลูกซองไม่ต้องการนะครับ ไม่ค่อยปัจจัยเท่าไหร่กับชีวิตนะครับโอ้โหดูของเลเวลแต่ละเลเวลนะครับ ตันเท่าไหร่เนี่ยเวลเนี่ย ตันเท่าไหร่ฮะตันเท่าไหร่โอ้โห60 75ผมว่าตัน100ตัน95ตัน95ทุกคนไปไปไปทำภารกิจกัน ที่เดียวจบนะฮะ ไป ไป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 ทึบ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 รอนิดนึงนะทุกคนนะ ไป ผมอยากให้แบบการทำภารกิจเนี้ย มันแบบสามารถเดินทางได้แต่มันก็จะเปลืองเวลานิดนึงนะเพราะว่า ถ้าทำแบบมันก็จะเร็วหน่อยนะครับ อือหืออือหือหัวแตกครับเรียบร้อย ผมว่าผมจำได้บ้านนี้ผมเคลียร์ไปแล้วนะครับ ว่าไงเจ๊ ไส้ขาดเรียบร้อยครับ ไปฮะเพื่อความรวดเร็วของเรานะฮะ นี่ครับเปิดเข้าไปอือหืออือหืออือหือ สะดุ้ง อือหืออือหือ แฮกเกี้ยวเหรอให้ผมแฮกระบบเข้าไปอีกแล้วเหรอเนี่ย ตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ดอุ้ยชิบหายแล้ว ได้เหรอ ได้ไหม ได้ดิ แค่นี้ไม่ต้องใช้ระเบิดหรอกครับผมจริงๆชิวๆ ระเบิดไม่ต้องใช้ฮะกระโปรงกระเป๋าอันนี้อะไรเนี่ยกระเป๋านี้อ๋อมีระเบิด2ลูก ไปฮะ mission สำเร็จครับหมายความให้เรามาเคลียร์ห้องใต้ถุนนะครับ มันเหมือนจะมีซอมบี้อยู่นะครับ ไปฮะ เรียบร้อยครับเสร็จแล้วก็กลับไปที่วูดแลนด์ของเรานะครับ บางทีผมพยายามไม่ค่อยจะอ่านเนื้อเรื่องเท่าไหร่นะเกมนี้แบบ เนื้อเรื่องแบบมันก็สนุกแหละมันจะสนุกช่วงต้นเกมนะฮะช่วงกลางเกมหรือว่า อีเวนต์แต่ละอีเวนต์มันก็จะแตกต่างกันไปบางอีเวนต์ก็จะซีเรียสผมก็พยายามจะไม่อ่านนะครับสำหรับอีเวนต์ที่มันแบบซีเรียสจนเกินไป นี่ครับ นี่ครับเรียบร้อยครับผมรับรางวัลโอเคทุกคนเมื่อเดี๋ยว EP หน้าเจอกันใหม่แล้วกันนะฮะ episode นี้ขอทำของลุงเสร็จสิ้นเนาะ เรียบร้อยครับมีการให้แบบเราไปล้วงขี้นะครับ <laughs> ล้วงขี้เพื่อที่หานาฬิกาทองที่ลุงขี้เอาไว้นะครับ นะครับทุกคนไม่ต้องสังเกตนะว่าไก่เกมนี้มีไว้ทำไมนะผมจะบอก trick มันให้นะมันเอาไว้ล่อซอมบี้ทุกเช้านะฮะ มันมีไว้อย่างนั้นแหละนะครับ ก็ทุกคนไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะครับผม part หน้าจะเป็นภารกิจของใครนะครับก็อย่าลืมมาติดตามกันนะครับ วันนี้เราขอไปถ่ายรูปกับลุงได้ไหมนะครับ ลุง ขอถ่าย NC หน่อยได้ไหมลุง ดูจากหน้าลุงแล้วลุงน่าจะ happy ปวดขี้อยู่ไหมลุงต้องให้ผมไปล้วงขี้ให้ไหม <laughs> ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับลุงเจอกันครับบ๊ายบายอย่าทำนาฬิกาทองตกอยู่ในส้วมอีกล่ะผมขี้เกียจไปขุดนะฮะ